Like a light, look through the flight.
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตสกินใหม่กันอีกแล้วนะครับและย้ำนะครับว่ามีสกินฟรีด้วยนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะแล้วก็สามารถตามไปดูกิจกรรมที่ผมรีวิวได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม collab ใหม่นะครับผมแล้วก็กิจกรรมสกินฟรีนะครับอีกเยอะแยะมากมายเพื่อนๆก็สามารถไปดูกันได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็ไม่ได้เจอกันหลายวันไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับสกินใหม่อีกเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆน่าจะชอบกันแน่นอนนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมสกินใหม่กันนะครับวันนี้นะครับทางกิจกรรมของ ROV นะทุกคนก็มีเปิดนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับโหวตสกินครบรอบสิบปีนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเอ่อถ้าเกิดว่าใครที่ได้โหวตเยอะเนี่ยทุกคนนะก็จะได้เป็นสกินนะครับในกิจกรรมครบรอบสิบปีนั่นเองนะครับซึ่งในนี้เนี่ยก็มีสกินของหลายๆประเทศเลยนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยนะครับผมแล้วก็มีแบบเวียดนามไต้หวันเนี่ยก็มีเหมือนกันนั่นเองนะครับตัวนี้เพื่อนๆชอบสกินไหนก็สามารถมาโหวตกันได้นะครับผมนะก็กดที่ตรงนี้นะครับกดที่หน้ากิจกรรมเนาะกดที่รูปกล่องของขวัญนะครับผมแล้วก็กดที่โหวตสกินได้เลยนะครับผมนะตัวนี้ก็วันหนึ่งจะโหวตได้ทั้งหมดเอ่อสามรอบนะครับผมนะก็มีหลากหลายสกินนะครับตรงนี้เนาะ จี เอ็ม เขาก็คัดมาให้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เรียงตามคะแนนเลยนะครับอันดับหนึ่งตอนนี้ก็คือจะเป็นสกินของวีล่านะครับผมนะก็คือสกินนี้นั่นเองนะครับเป็นเอ่อสกินของคนไทยด้วยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะสำหรับสกินนี้นะครับผมแต่ว่าโมเดลเนี่ยทำมาสวยมากๆเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโมเดลคร่าวๆนั่นเองนะครับที่เอ่อเขาทำมาให้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าสกินนี้ได้เอ่อชนะเลิศเนี่ยเขาก็จะเอาสกินนี้จริงๆเนาะเข้ามาในเกมนะครับแต่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับเกมมากขึ้นก็ได้นะครับหรือไม่แน่ก็อาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับก็คือแบบเอามาเลยอะไรแบบนี้เนาะส่วนเอฟเฟกต์สกินก็จะประมาณนี้นะครับผมนะที่จริงอ่ะมันสกินเนี่ยทุกคนนะมันก็สวยในแบบของเขาอยู่แล้วนะครับคือมันสวยแล้วก็ไม่ได้เยอะเกินอ่ะเข้าใจไปทุกคนคือแบบสวยแบบพอดีแล้วกันนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นะครับผมนะเพื่อนๆชอบสกินไหนสามารถมาโหวตกันได้เลยมีหลากหลายสกินมีหลากหลายฮีโร่ตามนี้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็ไปเดี๋ยวเราไปดูสกินที่จะเข้ามาในเกมจริงๆกันดีกว่านะครับผมว่าจะมีสกินอะไรบ้างนะครับบอกเลยว่าสกินรอบนี้เยอะมากๆนะครับมีด้วยกันทั้งหมดถึงสิบสกินนะครับไปรับชมกันเลยครับโอเคครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพจของผมเองนะครับ God USOPP Channel เนี่ยครับผมเพื่อนๆก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยแล้วยังไม่ได้ไปกดติดตามฝากกันด้วยนะทุกคน <laughs> ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับโอเคผมก็โพสต์เอาไว้นะครับผมนะสำหรับตัวนี้เนาะก็จะมีสกินใหม่เนี่ยด้วยกันทั้งหมดสิบสกินนะครับผมเดี๋ยวที่สำคัญนะครับมีสกินแจกฟรีด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไล่กันเลยดีกว่านะครับว่ามีสกินอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวดูตาตากันคร่าวๆแล้วกันนี่ทุกคนเป็นไงชอบไหมไปเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยกันนะครับว่ามีสกินอะไรบ้างนะครับสกินตัวแรกครับผมก็สกินนี้นะครับผมเป็นสกินของคิวเลนนะครับแต่สกินนี้แอบเสียดายนิดนึงเพราะว่าเป็นสกินระดับ limited สีเขียวนะครับผมก็คือไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับผมนะสำหรับสกินของคิวเลนสกินนี้นะครับผมนะก็รอติดตามนะครับผมนะสำหรับสกินนี้เนาะว่าจะมาในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับตัวถัดไปนะครับเป็นสกินของคิกซิกนะครับสกินนี้ก็เป็นสกินระดับ limited เขียวเหมือนกันนะครับหรือง่ายๆก็คือไม่มีเอฟเฟกต์นะครับสกินนี้เนี่ยตอนแรกผมคิดว่าเออไม่มั่นใจว่าแจกฟรีไหมแต่มีโอกาสค่อนข้างสูงนะครับแต่จะมีสกินแน่นอนเนี่ยฟรีสองสกินแน่นอนนะครับแต่สกินนี้เนี่ยผมคิดว่าก็มีโอกาสแจกฟรีนะครับมันจะเป็นเหมือนสกินเออลาวิลนะครับเออลาวิลนักสืบแล้วกันนะครับมันจะธีมคล้ายๆกันเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูเนาะก็คือสกินนี้เนาะซึ่งลาวิลเนี่ยเขาก็แจกฟรีด้วยนะครับซึ่งสกินนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์และเป็นสกินในธีมคล้ายๆกันคิดว่าก็มีโอกาสแจกฟรีนะครับผมแต่สกินนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับตัวถัดไปครับผมก็เป็นสกินของยอนนะครับผมนะสกินนี้โมเดลสวยขนาดนี้แน่นอนครับผมไม่มีเอฟเฟกต์เลยครับโอ้โหเป็นสกินระดับ limited เขียวเฉยเลยนะครับผมนะสำหรับสกินที่แบบสวยขนาดนี้นะครับผมแอบเสียดายอยู่เอ่อพอสมควรเลยนะเดนนะครับตัวถัดไปครับผมก็เป็นสกินของอะไรหนึ่ง สอง สามเป็นสกินของมูลาดนะครับสกินนี้สำหรับสายฟรีอย่างเราบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับเพราะว่าสกินนี้แจกฟรีแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสกินในธีมเอ่อตรุษจีนนะครับผมนะและที่สำคัญนะครับสกินนี้มีเอฟเฟกต์สกินด้วยนะครับผมและมูลาดเนี่ยบอกแล้วว่าโมเดลตัวละครนะครับผมเท่แน่นอนนะครับเพื่อนๆดูจาก art ตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ตัวละครอย่างมูลาดเนี่ยก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ด้วยนั่นเองนะครับเป็นตัวที่เก่งพอสมควรด้วยนะครับและสกินนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยและแจกฟรีด้วยนะครับผมรอติดตามได้เลยนะครับผมสำหรับสกินนี้เนาะตัวถัดไปครับผมเป็นสกินของ ดี แลก นะครับสกินนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับเป็นสกินระดับ limited สีเขียวนะครับผมนะโมเดลก็คล้ายๆต้นฉบับเลยนะสำหรับสกินนี้นะครับตัวถัดไปครับผมเป็นสกินของเซนิเทียนะครับสกินนี้เออมีเอฟเฟกต์ไหม สกินนี้มีเอฟเฟกต์นะครับผมเพราะว่าเป็นสกินเอ่อของ Warrior Pass นะครับผมนะซึ่งเอ่อดีแลกเนี่ยก็คือจะเป็นสกินของ Warrior Pass เหมือนกันนะแต่เป็น Warrior Pass ที่ไม่มีเอฟเฟกต์เป็น Warrior Pass เลเวลหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนเซนิเทียเนี่ยก็จะเป็น Warrior Pass เออผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นเลเวลที่แบบเออสามสิบหรือหกสิบนะครับแต่สกินนี้เนี่ยมีเอฟเฟกต์แน่นอนนะครับผมก็เป็นสกินเซนิเทีย Warrior Pass ที่จะมาในซีซั่นถัดไปเลยนะเดนะครับตัวถัดไปครับผมก็เป็นสกินของเด็กต้านะครับสกินนี้ก็เป็นสกินที่มีเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับเป็นสกินเอ่อ Warrior Pass ด้วยนะครับซีซั่นถัดไปเลยนะครับผมก็จะเป็นเซต Warrior Pass สามสกินตามนี้เลยนะครับดีแลกเซนิเทียแล้วก็ เด็กตานั่นเองนะครับตัวถัดไปครับผมก็เป็นสกินของ ยู เอ นะครับผมสกินนี้โอ้โหสวยขนาดนี้มีเอฟเฟกต์อยู่แล้วนะครับแต่สกินนี้น้อยยังไม่มั่นใจว่าจะมาระดับไหนนะครับแต่ระดับค่อนข้างสูงแน่นอนนะครับผมไม่ระดับ Prestige ก็ Ultimate เลยนะครับเดี๋ยวสำหรับตัวนี้ก็รอติดตามนะครับแต่ว่า main ยู เอ ห้ามพลาดแน่นอนนะครับผมแต่สกิน ยู เอ ระดับสูงกำลังจะมาแล้วนะครับผมอยากเห็นเอฟเฟกต์มากๆเลยนะครับผมก็รอติดตามนะครับสกินนี้มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับตัวถัดไปครับผมก็เป็นสกินของลาวิลนะครับผมสกินนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับเป็นระดับ limited เขียวนะครับแต่สกินนี้แจกฟรียกเซิร์ฟนะครับผมเพราะว่าเป็นสกินประจำ rank ซีซั่นถัดไปนะครับที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะครับก็สกินนี้แจกฟรีแน่นอนนั่นเองนะครับผมนะ main ลาวิลแล้วก็สกิน rare ของ rank ก็ห้ามพลาดเช่นกันนะครับผมนะสำหรับสกินตัวนี้นะครับโมเดลเท่นะทุกคนคือแบบ biker ทุกคนโอเคแล้วก็สกินสุดท้ายนะครับผมนะสกินนี้ก็เป็นสกินของลาวิลอีกเช่นเคยนะครับแต่เป็นสกินลาวิลที่มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับจะมาในธีมเดียวกับของเออสจวตนะครับผมนะก็คือเป็นระดับ limited ส้มนะครับผมนะสำหรับสกินเอ่อลาวิลสกินนี้นั่นเองนะครับก็สกินนี้มีเอฟเฟกต์นั่นเองนะครับเป็นธีมเดียวกันกับเอ่อสจวตนั่นเองนะครับผมนะซึ่งสกินเนี่ยทุกคนก็จะมีด้วยกันทั้งหมดตามนี้เลยนะครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะเติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับ การันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับ แล้วจะรออะไรกันเล่า
แล้วก็ตรงนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับผมชอบสกินไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับมีแน่นอนแจกฟรีสองสกินนะครับก็คือสกินของมูลาที่มีเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็สกินของลาวิลที่เป็นสกินประจำ rank นะครับซึ่งตรงนี้รอติดตามรอรับฟรีกันได้เลยนะเดนะครับโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมเหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.